อ๋อค so ่ะน you ้อยอนเนื้อส้มกันมาตั้งลงตั้งลายเนี่ยค่ะน้ำเต้เนี่ยค่ะมานี่ยค่ะมาให้เนื้อส้มกันค่ะเนาะหนังเนี่ยก็ซื้อมาเผาอกล้วยคือเป็นจไหนค่ะยก้วก็ใจหมูซับเนี่ยค่ะเนาะคานมาซับก่เร็วค่ะใส่น้ำอ้อยอิดอ่อนนะคะอันนี้เป็นย่างริบค่ะเนาะใส่อิดอ่อนคือค่ะใส่น้ำอําไลเนี่ยค่ะเนาะห้ามใส่น้ำค่ะอันนี้ซื้อลายกรลไลซื้อลายตีล้านขายของใต้เนี่ยค่ะเน่อย่างริบค่ะจะข้าวเหนียวเนี่ยก็มาเอาน้ำพอกเนี่ยค่ะเนาะหึงกัดก่อนค่ะ เน,นื้อโสมใส่ในอ่างค่ะแม่จะเห็นเนื้อโสมหมูนะคะเนาะเยอก็เอานางหมูใส่ค่ะใส่นางน้ำน้ำจะได้หวานนะคะนะเนาะข้าวเหนียวกัดก็ข้าวเหนียวใส่ค่ะใส่น้ำอ้อยค่ะเยอก็ยำดิบค่ะนี่ค่ะใส่อิดอ่อนกนะะล้วยเลยค่ะเนาะเยอก็ใส่เกลือค่ะใส่พองหวานค่ะเยอก็มันโนดหรือมันเข้ากันค่ะโนดหรือเหนียวเหนียวโนดทหรือเข้ากันนะคะเนาะ นี่คะ่ะใส่ข้าวเอเอใส่นังน้ำๆเลยค่ะเนาะเพ็ดสกินคะ่ะโน้ทึเงเหนียวๆจะไหนคะ่ะเพียกินกล้วยแบบไร้เคลื่อนเค่ะน้อมลูกทีทีค่ะนี่คะ่ะแล้วก็มาปั่นก้อนเลยค่ะเนาะในค่ะนวดี่เราก็มาปั่นเป็นก้อนจะไหนคะ่ะมาห่อกันคะ่ะเอาไวต้ตองแผ่นบล็อกหน่อยคะ่ะเนาะเอาสองแผ่นค่ะนี่คะ่ะเอาเนื้อส้มใส่คะ่ะมาห่อกันคะ่ะนี่ค่ะเนาะใส่เนื้อส้มเราก็แค่เกลี่ยให้ไหนก็ค่าง่ายๆก็้วยคะ่ๆๆคะเนาะ ในค่ะหอยยวแยวในคะนคะนอะ้อไปนัาเสียงจี๊จะเอาเจอได้จังไหนหมัดคะ่ะอํมมีตอกคะ่ะไหวสองขึ้นสามบั้นในคะนะนาอแล้วค่ะมาด้วยกันคะ่ะพอสองขึ้นสามบันมันโซมเยาเนี่ยก็เอาใส่ตู้เย็ยนเลยคะ่ะไหวได้สองขึ้นสามบันเาีค่ะเอามายาตัวเนื้อโซมกันในคะเนาะหน้าตาจะมือนหือคะ่ะนี่คะ่ะหน้าตาเมือนไนคะเนอะอําใส่ย่ามดิบนาคะ่ะอํมป้อแหลง ซมยากกให้กินค่ะใส่หักคิ้วค่ะยาก็ใส่ป้าผักกี้หอมค่ะเนาะกําลืนงสุดขาดอําไรก็กระเทียมเจียวค่ะโคกะเทียมเจียวหอมหอมใส่ป้า้ํามันหอมหอมจะไหนค่ะกําลืนงสุดกก็หมักพีดโคใส่รอน้ำมันจะไหนค่ะนะคะเอี่ยวนะค่ะเนาะมาจิ้มตั้วกันค่ะมาละเนียวรีนะนะค่ะเนาะนี่ค่ะ กินตุยนะะ้ยในค่ะนอกกกำใหญ่กลำลงหากับแก้มก็แขคมคะ่ะเพราะอำ่ำใขรกินริบซะไหนเนี่ยก็เอาอ่องกินก็ลนีในคะนอวันนะคะเนื้อสมมือหนคะ่ะ